สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับผม เริ่มกันเลยนี่อะไรเนี่ยมีเซิร์ฟเวอร์เล่นด้วย ไปท่านผู้ชมเออ โอเคไป ไม่ได้ ไม่ว่า ไม่ได้ท่านผู้ชม จู่ๆก็สร้าง โลกของผมขึ้นมาไม่ได้เฉยเลย โลกผมผมสร้างโลกของผมไม่ได้ อ๋อลืมไปต้องกดตรงนี้ โอเคทุกคนมา เอ๊บนี่ ตั้งชื่อโลกว่า เดี๋ยวจากดิ เอ ตั้งชื่อว่า M M แค่นี้ คิดคิดไม่ออก อ่ะทุกคนอันนี้คือ normal ผมผมเอา hard ไปเลย อ่า อึ๊บ เดี๋ยว ผมเอาแบบประจนภัย แล้ว อืม ดาวเนี่ย โอเค ประมาณนี้ เอ้ยเดี๋ยว โอเคอันนี้คือใส่พิกัดแต่ แต่ว่าผมจะเอาแบบนี้ไปเลย นี่ผมจะเอาแบบนี้ไปเลยนะ อ้าวทำไมมันหน้าจอมืดอย่างเงี้ย นี่ เอาแบบไหน โอเคว่าทุกคนคิดว่าเอา เอาแบบไหนดี ผมคิดว่าเอา เอาหมู่บ้านอันนี้ก็แล้วกัน โอเค ตั้งค่าอื่นไม่มีแล้วไปท่านผู้ชม go เดี๋ยวลืมสร้างกล่องไม่เป็นไร ลืมสร้างกล่องเริ่มต้น ไป รอท่านผู้ชม รอ รอ โอเค โอ้โหแหลก เดี๋ยวจะให้ดู skin ผมนะนี่อันนี้คือเอ่ม skin ที่ผมสร้างขึ้นมาเอง เป็นไงท่านผู้ชมทุกคนถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ ขออภัยด้วยนะครับผม ขออภัยในที่นี้ด้วยนะ อันนี้คือ skin ผมนะท่านผู้ชมเป็นไงเท่ไหม โอเคมา มาเข้าเรื่องกันเลย ไหนหมู่บ้าน เอ็ม บี ซี ไหน เอออยู่นู่น ผมต้องว่ายน้ำไปใช่ไหมเนี่ย โอ๊ย อะไรเนี่ย ไป ฮุบ ไป ไปทุกคนไป แล้วเราจะไปไหน เยี่ยม ผมใกล้ถึงแล้วว่า โอเคทุกคนถึงละ ถึงหมู่บ้านแล้วท่านผู้ชม ไป มี iron golem ไหม ฮาร์ด ฮาร์ด iron golem เออช่างมัน มาทุกคนถึงเวลา ถึงเวลา ถึงเวลาปล้น เอาเตียงมาก่อน ผมอาจจะได้สู้กับ Ender Dragon นะท่านผู้ชมเออ จ้าหายต่อหน้าต่อตา นี้มีไหมไม่มีของ แต่ขอเอาเตียง โอ เค โอเคเจอ iron golem ละ ตัดไม้ตัดไม้ทุกคนตัดไม้เป็นเรื่อง basic โอเคสร้างโต๊ะครับ ครับ โอเค อืม ครับ อืม มีบล็อกไหม บล็อกไม้ไม่มีแล้วผมจะเอามาต่อแล้วก็ ฆ่า iron golem มา โอเคผมจะฆ่า iron golem ทำไมเสียงทำไมเสียงมันโมโหจังเลยเนี่ย ตัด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 ไม้ ตัดไม้เป็นเรื่องปกติ ปึ๊บ เรียบร้อย ครับ ปึ๊บชวบชวบโอเค เยี่ยม โอเค เฮ้ย นี่ แล้วก็เล็บมาดิ โอ้ยพี่ทำไมครับ วิ่งสิครับรออะไรอ่ะอู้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  อู้ speedrun อะ speedrun เหมือนดีมอะ โอ้มันล้างแค้น no no stop stop guys you know ตอนนี้ผมจะตายแล้วทุกคนตอนนี้ผมจะตายแล้วมันนี่มา มา ไม่ได้กิน มานี่ เรียบร้อย โอเค ทำ pickaxe เหล็กเลยดีกว่าท่านผู้ชม pickaxe เหล็กเยี่ยม โอเค กดตุกครับ มันตี ผมแทบดุ้งนะท่านผู้ชมมันมันตีผมเหลือเลือดแค่สามหลอด ปกติมันมันตี เลือดลด ประมาณ ประมาณถึงถึงประมาณสามดวงอะ แต่นี้ผมปรับเป็นโหมด hard เลย ผมเปิดผมเปิดเป็นโหมด hard มันก็เลยโหด โอเคแล้ว เราจะทำอะไรผมต้องหาไอ้นั่นใช่ไหม ที่มันเอ่อ เอ่อ เดี๋ยวทุกคนดูในคลิปเดี๋ยวก็รู้เองอะ ท่านผู้ชมเนี่ยผมตามหาไอ้นี่อยู่ เออเออเข้าเข้าไม่ได้อะ วัวของดี ของดีของฟรี เอามารวมกันให้หมด ได้ก่อด้วย เอาต้นไม้มาปลูกโลก นี่ปลูก นี่ นะ นี่ โอเคท่านผู้ชม อ่าฮะ ผมได้ พี เอ็ก เหล็กสองอัน สุดยอด โอเค ไปทุกคนลงเหมืองลงเหมืองลงเหมือง ที่จริงไม่ผมไม่ต้องลงเหมืองก็ได้นะ ผมจะขุดหินไง แล้วผมมีหินอยู่ตรงนี้ ผมจะทำเตาเผานั่นแหละนี่ จะทำเตาเผานั่นแหละทุกคน ลาวาถ้าผมขุดออกมามันจะเป็นยังไง โอเคผมน่าจะรอดนะ ลาวา โอ้มีน้องแมว มีน้องแมวด้วยท่านผู้ชม โอเค นี่ท่านผู้ชมมีน้องแมว แล้วผมจะทำอะไรได้ ผมก็ไม่รู้โอ้ย ผมก็ไม่รู้คอนเซปต์ของเกมนี้ว่ามันต้องเล่นยังไง ผมรู้แค่ว่าเราต้องฆ่า Ender Dragon เพื่อจบเกม นี่ผมมาหาแร่เพชรก่อน ก่อนที่ผมจะไปหาแร่เพชร ผมต้องขุดเหมือง ต้องหาเหมืองแต่นี้ก่อน ทุกคนเดี๋ยว อี พี หน้าผมมาหาเหมืองก็แล้วกันนะ ก็สำหรับ อี พี นี้ ก็ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บาย